พี่น้องยามมื้อเช้าเด้อมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เอฟ ซี หักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ จีนางเค็ม ป่นปลาแห้งอันนี้ หัวตั๊กแตน แจ่วพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะ มากินข้าวกับพี่หลาเด้อ เอฟ ซี ที่หักทุกคนทั้งไทยและลาวและต่างประเทศเด้อ แจ่วปลาแห้งกับจียังเข้มพี่น้องขัวตั๊กแตนอาหารโปรดคุณแม่ มาเด้อจ้า เป็นไง
หาคนคือบ่แจ้งสิ มันก็อยากมืด ว่าเป็นเหตุ ว่าเบิ่งคือว่าแจ้งเบิ่งเรื่องคือว่ามืดซื่อนี่ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศเด้อ กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ ตลาดเพิ่นจีนางเค็มป่นปลาแห้ง แล้วก็ขัวตั๊กแตน มามากินนำกัน มาเด้อเพื่อนทางเมืองนอกเพื่อนทางเมืองไทย ทำเต็งเด้อเฮ้ย เรียกซารี่แม็กกี้คิมข้าวเหือเด้อ ซ้อนเป้า แดดมันนี่ แดดบดแดดบดอยู่ มันสิตกบ่ได้บ่เลย เมื่อวานนี่ครึ้มมืดมื้อบ่ได้ตก นี่แดดแต่เช้ามันนี่
ตกรอบเช้า มันขึ้นก็คือตกแล้วพี่ก็ปล่อย หยุด ตกเป็นช่วงช่วง
ตกค่อยๆตกกระปิดกระปอยเมื่อคืน อาหารบ้านๆง่ายๆนะพี่น้อง กินเด็บเรียบ ง่ายๆ อาหารบ้านเฮากินได้นี่แหละ แซ่บกับผู้มักเนาะผู้บ่มักก็บ่แซ่บ แม่หมอนคันกินแบบนี้นะสุดใจ อยากอาหารแบบบ้านๆนะ บ่มีผัก ผักหมด ไปตลาดหลายมื้อเลยมะเขือก็หมดอิหยังก็หมดมันจะแนวหมด กินข้าวแล้วแม่หมอนก็สิไปหาหมอ ไปกวดเบิ่งว่าแบบใดถ้าเพิ่นผ่าได้ก็สิผ่าเนาะโรคของแม่หมอนเป็นบัดแม่หมอนนอนห้องหมอผ่าเพิ่นเด้อจังฮู้เด้อว่าแม่หมอนเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่หมอนผ่าหยังเจ้าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งแต่ว่าไปห้องหมอมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าไปกวดซื่อๆมื้อนี้นะไปตรวจเบิ่งพยาธิตัวเองซื่อๆไปฮู้คำตอบจากหมอมื้อนี้นะว่าเพิ่นสิว่าแบบใดเพิ่นเพิ่นโอเคว่าปาดก็สิตกลงว่าปาดนะแต่ว่าปาดได้แล้วก็เฮาก็เฮาก็ผ่าเนาะผ่าได้เฮาก็ผ่าแม่หมอเลี้ยงพยาธิไว้หลายปีสามสิบกว่าปีแล้วแต่ได้ลูกแรกแต่ถือผ้าลูกแรกงานหนักคือผ้าแล้วยกยกงานหนักมันเลยเป็นตะกี้ก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะหมอก็ว่าบ่บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกว่าต้องผ่าดอกผู้หญิงคือกันหมดเกิดลูกคือกันหมดเพิ่นว่าแน่ๆมันบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดนะที่ผ่านมาก็บ่เจ็บบ่ได้ปวดแต่ตอนนี้มันหลายปีแล้วหลายปีแล้วเจ็บมีเลือดออกเดี๋ยวมันสู้พยาธิมาตลอดนะสู้มาตลอดสู้กับพยาธิตัวเองเป็นนะหลายโรคแม่หมอนนะโรคไตเนี่ยโรคหัวใจเนี่ยแล้วก็กระเพาะเนี่ยที่เป็นปัจจุบันเนี่ยก็โรคอันที่ว่าไปสิไปผ่านี่แหละสิไปหาหมอสิผ่าตัวนี้ก่อนโรคไตสิว่าน้ำหลังโรคไตนี่หมอก็ให้ผ่าคือกันนั่นแหละไปกวดมันมีลูกแข็งๆอยู่ในไตนะพี่น้องถ้าเพิ่นยิงแสงเลเซอร์ก็บ่ได้เพิ่นว่าต้องผ่าอย่างเดียวผ่าแล้วคิดออกลูกแข็งๆที่ในในหมักไหหลังหั่นนะออกจังสิดีเพิ่นว่าแนวนั้นแต่มันบ่กล้าไปผ่าแม่มันย้านเห็นหลายคนแหละผ่านโรคไตนี่ตายพี่น้อง ยันหังเฮายังหันยังมั่งอยู่ไปสิอยู่ซื่อๆไปผ่าไปผ่าไปตายซะนะ แม่หมอนย้าน เลยปล่อยมาอยู่เลยตำเลยพออยู่ก็อยู่ไปพอกินยายังกับพอทุเลาก็กินไปนะ ก็ซื้อยา โรคไตแล้วมากินเดี๋ยวนี้นะ ปัวไตอยู่ ที่ส่งกินแบบกาแฟนะเป็นซองส่งกินแบบกาแฟแล้วก็มีเป็นเม็ดกินคู่กัน แม่หมอนกินนั่นมันสิมีคราบหินปูนออก ก็ว่ามันมีคราบหินปูน เป็นเบิดสองข้างเลยนะ ไตเบิดสองข้างเลย กินช่วงนั้นกินเบิด ห้ากล่อง เห็นคราบหินปูนออกออกหลาย ออกกะ มันเจ็บบาดนี้มันเจ็บเพราะว่าคือจะเป็น ล่างล่างไตออกแล้วมันสิเจ็บก็เลยยังแหละแม่หมอนก็เข้าใจแล้วก็ไปซื้อวิตามินบำรุงมะกะลังมากินกับมื้อแผงหนึ่งเนาะ แล้วก็ขาดยากินบาดขาดยากินกินหมดแล้วก็ขาดยากินก็บ่ได้กิน มาสองสามมื้อแล้วมันเจ็บขึ้นอีกบาดนี้ เจ็บไตขึ้นอีกไปซื้อยามากินเมื่อวาน ซื้อยามากินขึ้นอีก หลายโรคแต่สิปัวว่าปัวโรคได้โรคใดเนาะพี่น้อง หลายโรคหลายก็ยากปัว แต่เฮาก็ปัวตัวนี้เป็นขั้นตอนก่อน กินยาไปก่อนตัวนี้นะตัวโรคไตกินยาไปก่อน บ่กล้าผ่าย้าน
อืม มันเย็นแหละ กินยากพี่น้องอืม กินพอมันร้อน อืมไปเที่ยวไทยอ่ะ
คนเฮาเนี่ยเป็นเบิดแหละโรคสางโรคพี่น้องเรื่องก็เป็นนิดนึงเรื่องเป็นนิดนึง โรคประจำตัวเนี่ยมันสิขึ้นเกิดขึ้นหมดทุกคนนั่นแหละ แต่โรคบ่คือกัน เอาแต่คือสิเป็น
อืมมามา
ไปกับนางหลา ไปหาหมอจะไปกับนางหลา แต่ว่าคือว่าแล้วโรงหมอเขาก็ห้ามบ่ให้ถ่ายคลิปเนาะ เขาก็ห้ามบ่ให้ถ่ายคลิปพุ่นละกันเฮาไปผ่าคันแม่มอนผ่าแท้ๆก็แม่มอนแม่มอนออกนอนห้องตึกพิเศษแม่มอนสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่มอนได้ผ่าเด้อ เฮาถ่ายอยู่ห้องของเองบ่มีใครเห็นในถ่ายได้ เฮาไปถ่ายแซงกล้องไปแบบนี้บ่ได้เพราะว่ามันเป็นโรงหมอทหารของรัฐอีกอันนี้เขาของทหารนี่สำคัญ อืม เดี๋ยวเพิ่นสิตีราคาว่าเฮาไปถ่ายเอาหยังให้ข้อมูลให้ศัตรูหยังแบบนั้นนะพี่น้อง อืม แบบนั้นความหมายแบบนั้นโทษการเมืองเลยพี่น้อง จะมาถ่ายอิหยังเหรอของหมอ ของทหารไม่ใช่ทหารเป็นแพทย์เป็นหมอนะฮะนะ โทษการเมืองเลยแล้วกันเพิ่นว่า
วางกัตมัดก่อน
เขาบ่ให้ถ่ายเลยหมอเมืองหมอแข้งเพิ่นบ่ให้ถ่ายมัน นอกจากทำเขานอนห้องพิเศษเท่าให้ เอาถ่ายมัน ได้ไว้ในแบบเพิ่นบ่ฮู้บ่ได้คนบ่ฮู้นะ ร้อยถ่ายเล็กน้อยนะ แม่มอนไปเว้าดังแม่มอนเว้าคอยได้ยินอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ได้ยินอยู่บ่แม่มอนล้มนี่ ทักมาเด้อว่าได้ยินอยู่ว่าสิเด้อ คันว่าบ่ได้ยินก็ว่าบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเอาเสียงขึ้นอยู่ พิงก็ไปโรงเรียนไปสอบแล้วไปแต่เช้า จะไปน้ำไผย่างไปบ่หรือว่าแนวใด ทีแรกว่าให้แม่ไปส่ง แม่บ่ทันได้มาไปก่อนใจร้อนบ่ แต่งตัวไปแล้ว
เออเดี๋ยวเห็นหมู่พวกน้องเฮือนแล้ว
อืมเดี๋ยวเห็นหมู่เห็นพวกโรงเรียนแล้วพาไป เอาเงินให้ไปซื้อกินโรงเรียน เพราะเพิ่นแม่แม่เฮาเนี่ยไปซื้อกินโรงเรียน เงินให้เพิ่น ซื้อกินโรงเรียน แต่งตัวก็มารอ เป็นแว่นอยู่
มันเป็นน้ำหมูไร้หมูใช่ค่ะมันเป็นอาทิตย์หนึ่งป่ะแม่
แม่นนะ ไปโรงเรียนก็เล่นแซ่ๆหมู่เล่นแซ่ๆแหละไป
ไอ้กิ้งอยู่แหละ มันพอดีน้ำมันข้างเฮือนนะกะอืมไอ้คิงบ่เห็นเจ้าเฮิงแหละ เจ้าคืองามแท้เฮาเห็นเฟซเจ้าว่า แม่นสิบอกเพิ่นว่า เห็นสิบอกเพิ่นว่าได้ เห็นแล้วก็เขาลิ้นโทรศัพท์เขาก็เห็นแหละ ผมแม่เฒ่าแก้วอัน นี่แหละอันลิ้นโทรศัพท์แล้วค่อยหายเพิ่นว่าเขาบ่หลับบ่นอนเขาบ่เบิ่งบ่เรียนว่ะ เด็กน้อยคุมื้อนี่ เป็นโรคลายแหละ
เด็กน้อยก็ไปหลิ้นโทรศัพท์มื้อ รู้จักหมดกดอันนั้นกดอันนี้ แตนก็ได้น้อยเดียวเนาะบ่ได้หลาย
เอ้ยบ้านขี้ตามซื่อๆ
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย